สลับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่เพชรบุรีอุกอาจจริงๆมีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งออกมาจากคุกได้5วันเขาติดคุกไป2ปีไปย่ำยีเมียของเพื่อน
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาพ้นคุกออกมาไม่กี่วันโดนยิงตายกระสุนเจาะเข้าที่หัวครับ
อ้าว โอ้
ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนร้าย
อืม
จุดนี้คือจุดที่พบศพครับ
ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยนะฮะ สภาพคือนอนคุดคู้ตะแคงอยู่ในร่องน้ำตรงจุดนี้ตำรวจสภ.ท่าไม้รวกรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายปริศนาอยู่ริมถนนในพื้นที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเมื่อช่วงเช้านี้ครับกั้นเชือกเอาไว้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบร่างนายชาลีหรือนายหลิมอายุ34นอนตายอยู่ใกล้กันกับโคนต้นไม้แล้วก็มีตาข่ายเนี่ยพันขาด้วยนะฮะเป็นตาข่ายที่ชาวบ้านเขาเอาไว้กั้นรั้วเนี่ยไปพันติดอยู่ที่ขานอนตะแคงที่คูน้ำตรงจุดนี้ใส่กางเกงยีนสีดำขาสั้นตัวเดียวครับแล้วไปเจอรอยกระสุนปืน9 มม.ที่หน้าผากข้างขวาทะลุขมับขวา1นัด ไหปลาร้า1นัด ต้นคอข้างขวาอีก1นัด ใกล้กับศพพบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันเลยครับคือ9 มม.ตกอยู่2ปลอก สอบถามนางเดือนเป็นเจ้าของตะข่ายที่อยู่ริมรั้วบ้านของเธอเพราะว่า
แต่ทีนี้
จุดที่ไปเจอศพเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเธอไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
แฟน
ค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนตอนประมาณ2 ทุ่มได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากถนนหน้าบ้านเนี่ย3นัด
อื้อฮือ
ปังปังปัง
ก็ไม่ได้เดินเข้าไป
ค่ะ
หลังจากนั้นเว้นไปแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังอีกจากข้างบ้านตามมาอีก2นัด
อืม
ปังปังเธอบอกกลัวมากไม่กล้าออกไปดูมันค่ำมืดแล้วด้วยครับ
ค่ะ
รอจนกระทั่งรุ่งเช้าต้องตื่นเพื่อออกไปส่งมะนาวให้ลูกค้าก็ไปเจอว่าเอาตะข่ายที่กั้นรั้วเอาไว้กันสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะฮะ เอ๊ะทำไมมันล้มฮะ
อืม
เลยเดินสำรวจตรวจสอบดูก็ไปเจอร่างนายชาลีคนตายเนี่ย บ้านอยู่ตรงข้ามกันเธอตกใจมากก็เลยรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เธอเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเพิ่งออกมาจากคุกได้5วัน ก็มาถูกยิงตาย ส่วนใครเป็นคนยิงใครคือคนก่อเหตุเธอบอกเธอไม่เห็นครับ
แฟนเขาใช้ไปหยิบอะไรไม่รู้แล้วทีนี้ พอเดินไปตรงนั้นอะเห็นขาคนก็เรียกแฟนไปแค่นั้นแหละแล้วก็ตกใจก็ไม่ได้เดินเข้าไป กลัว
แล้วตอนที่ได้ยินเสียงปืนนี่ตอนไหนครับ
ก็เรียก ตอนกลางคืน
กี่โมง
สองทุ่มแล้วอะ
2 ทุ่มแต่ก็ไม่ได้ออกมาดู
ไม่ได้ออกมาใครจะกล้าออกก็กลัวมันยิงตายดิ
อ๋อ สองทุ่มป้า สองทุ่มป้าได้ยินเสียงปืนแล้วกี่โมงป้ามาดูสแลน
ตอนเช้าอะ6 โมงกว่าแล้วนะ
ขณะที่ตำรวจสภ.ท่าไม้รวกครับให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายชาลีไปช่วยซ่อมระบบไฟฟ้าให้กับเพื่อนบ้านหลังหนึ่ง หลังจากนั้นก็กลับบ้านตอนประมาณทุ่มครึ่ง ห่างจากบ้านของคนที่ให้มาช่วยซ่อมไฟเนี่ยประมาณสัก50 เมตร แล้วปรากฏว่าไปเจอกระสุนปืน9 มม.ตกอยู่ด้วยครับ ตำรวจสันนิษฐานว่าตรงนั้นแหละที่เจอกระสุน9 มม.ตกอยู่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่คนร้าย เริ่มก่อเหตุ สันนิษฐานว่า คนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จักกันกับผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเห็นนายชาลีเดินอยู่คงทะเลาะกัน จังหวะที่ชักปืนขึ้นมาแล้วขึ้นลำฮะกระสุนเลยร่วงตกตรงนั้นหนึ่งนัดก่อน
อืม
แล้วมีการยื้อแย่งกันในสวนมะละกอเพราะอะไรรองเท้านายชาลีเนี่ยหลุดอยู่ตรงนั้น แล้วคงพยายามวิ่งหนีตายอ่ะหลังจากแย่งปืนแล้วคงไม่สำเร็จก็วิ่ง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 รองเท้านายชาลีที่ตกอยู่ข้างหนึ่งตรงนี้ครับ
ค่ะ
วิ่งไป แต่ก็ถูกยิงไล่หลังมาด้วยนะเพราะว่าเสียงปืนที่ชาวบ้านได้ยิน3นัดตอนแรก บวกกับอีก2นัดตามหลังมา
อืม
แล้วก็ไปเจอพวกปลอกกระสุนที่ตกอยู่อีกคงจะถูกยิงไล่หลังจังหวะที่นายชาลีกำลังวิ่งสุดแรงเกิดเพื่อหนีตาย ไปสะดุดกับตาข่ายที่ชาวบ้านเขากั้นกันสัตว์เลี้ยงเอาไว้แล้วตกล้มลงไปในคูนี้หรือเปล่าคนร้ายพอตามมาทันก็เลยกระหน่ำยิง ตำรวจคาดการณ์แบบนี้
ค่ะ
และปมเหตุล่ะทำไมต้องรัวยิงขนาดนั้นด้วยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปมแค้นส่วนตัวครับ นายชาลีเนี่ยเคยมีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อยและยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเคยถูกจับดำเนินคดีฐานบุกรุกและก็คดีข่มขืนกระทำชำเราเมียของเพื่อน
อืม
ในพื้นที่ตำบลเดียวกันนั่นแหละฮะ ศาลพิพากษาจำคุกปลายปี 2564 ติดคุกประมาณ2ปีพ้นโทษออกมาเมื่อ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองครับ ผ่านมา 5 วันโดนยิงตาย
ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวสุชาดานักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ ก็ไปตรวจสอบ นี่ฮะจุดนี้ อยู่ตรงข้ามกับบ้านของผู้ตายไปเจอว่ายังมีกองเลือดอยู่ในร่องน้ำแล้วก็ร่องรอยที่ผู้ตายเขาวิ่งหนีมาแล้วก็สะดุดตาข่ายล้ม ก็คือจุดที่พบศพร่องน้ำบริเวณนี้ครับที่กล้องจับภาพลงมา เราต้องย้อมสีบ้างนะเพราะว่ายังมีคราบเลือดอะไรอยู่ถามเจ้าของบ้านยืนยันว่าได้ยินเสียงปืนประมาณ2 ทุ่มไม่มีใครกล้าออกมาดูหรอกทุกคนกลัวไปหมดอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวด้วยครับ ในขณะที่ชาวบ้านคนอื่นๆ เขาสงสัยคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อในต้อม
อา
ทำไมต้องสงสัยในต้อม
ค่ะนั่นสิคะ
เพราะในต้อมเคยมีปัญหากันมาก่อนกับผู้ตาย
อืม
และอยู่ในร้านชำใกล้กับจุดเกิดเหตุ คุณมะเหมี่ยวก็เลยไปถามแม่ของในต้อมหน่อย แม่ยืนยันเลยว่าลูกชายแม่ไม่เกี่ยวข้องเพราะลูกชายแม่ไปเฝ้าเมียที่ถูกรถชนนอนอยู่ที่โรงพยาบาล คุณแม่ก็ชี้แจงแบบนี้
ค่ะ
แม่ยอมรับครับว่าลูกชายเคยทะเลาะกันจริงกับผู้ตายนายชาลีหรือว่าในหลิมเนี่ยเพราะเขามาขโมยหินเจียของลูกชายแล้วก็ตีหัวลูกชายแม่จนแตกแล้วปาระเบิดปิงปองใส่อีกต่างหาก แต่สุดท้าย นายหลิมหรือนายชาลีกลับไปแจ้งตำรวจจับลูกชายหาว่าไปไล่ยิงเขาแต่เรื่องนี้มันจบไปตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วนะ ไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนก่อเหตุครับนี่คือความมั่นใจและคำชี้แจงจากคุณแม่ครับ
ที่เรื่องที่ว่า ไม่ใช่หรอก ลูกเราไม่ได้ใจดำถึงขนาดนั้น เก่งเก่งทรงเดชแต่พอถึงเวลาพวกตีกับตาย จริง ไอ้เจ้าต้อมเราที่ว่าเขากล่าวหานี่นะพอถึงเวลาจริงๆพวกตีเกือบตาย ก็ดูนะ ทั้งที่เขาตีลูกเราหัวแตกแล้วเขาวิ่งมาจุดลูกบอลนะเขายังบอกว่าลูกเรายิงอ่ะดูดู แล้วก็อยู่มาเนี่ยถ้าคิดว่าจะแก้แค้นพี่มันอยู่ทั้งคนทำไมถึงไม่แก้แค้น อ่ะ ดูเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
แม่ของนายต้อมครับผู้ชายต้องสงสัยที่ชาวบ้านเขาก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแต่แม่ชี้แจงแบบนี้
ค่ะ อืม
ส่วนอีกหนึ่งคนครับเป็นเพื่อนของผู้ตาย แล้วเพื่อนคนนี้เขามีแผลในใจเพราะว่าอะไร ผู้ตายเคยข่มขืนเมียของเพื่อนคนนี้แหละ
อืมที่ไปติดคุกใช่ไหม
จนกระทั่งทำให้ผู้ตายต้องติดคุกกับพ่อมาข่มขืนเพื่อนมาข่มขืนเมียของเพื่อนเนี่ยก็คือเพื่อนคนนี้ที่เราได้ไปคุยนะฮะคุณมะเหมี่ยวไปคุยไปสัมภาษณ์มาเพราะตำรวจก็เชิญตัวไปสอบปากคำด้วยเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนายชาลีหรือว่านายหลิมแม้ว่าที่ผ่านมาจะถูกหักหานน้ำใจมาย่ำยีเมียรักเขาแต่อโหสิกรรมกันไปแล้ว4
ค่ะ ค่ะ อืม
วันก่อน ผู้ตายพ้นโทษออกมาจากคุกก็มาขอโทษเขาก็ยกโทษให้ไปแล้ว ดังนั้นใครที่พุ่งเป้ามาคิดว่าเขาคงจะยังแค้นในใจแล้วก็จะมาเอาคืนมาแก้แค้นเนี่ยไม่ใช่
อืม
ใครจะยิงเนี่ยเขาไม่รู้เพราะผู้ตายมีโจทย์เยอะครับ
ตอนนี้ก็ โอโหสิ
ถามว่าแค้นไหมก็ยังแค้นแหละแต่ว่าก็อโหสิกรรมให้
ก็ยังมีอยู่นิดๆ
แล้วอย่างคนที่อยู่บ้านแถวๆนั้นน่ะที่ชื่อต้อมอะไรน่ะมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะก่อเหตุ
ตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ตั้งแต่ที่เราเป็นเพื่อนกับหลิมเนี่ยคือเขาได้เล่าหรือว่ามีปัญหากับคนที่ชื่อต้อมแล้วมาบอกเราไหม
ไม่บอกครับ เขาไม่เคยพูดอะไร คนที่ต้องไม่ฟังเลย แค่นั้นเขาก็มีโจทย์มีดริคู่ริเยอะ
อืมเขาบอกคู่อริเยอะ
ใช่ครับตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการเชิญตัวในต้อมซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยย้ำนะครับยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะมาให้ปากคำเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยในต้อมเขาหายออกไปจากพื้นที่
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือแม่เนี่ยบอกว่าไปเฝ้าแฟนซึ่งถูกรถชนที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับตำรวจได้ข้อมูลว่าในต้อมเนี่ยออกจากพื้นที่ไปอ้างว่าไปบ้านแฟนที่ชะอำในจังหวัดเพชรบุรี
อืม อืม
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติมจนกว่าจะจับตัวคนก่อเหตุที่แท้จริงได้จะรีบรายงานให้ทราบทันทีครับ
คุณผู้ชมคะ